สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะทำต้มข่าไก่นะคะ หรือว่า Thai chicken coconut soup นะคะ ค่ะ เป็นอาหารที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ แม้กระทั่งชาวต่างชาตินะคะ ก็ยังชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะมีเนื้อไก่นะคะ ที่เราหั่นแล้วนะคะ เราหั่นตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีกะทินะคะ ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เห็ดนะคะ เราได้เห็ดฟางค่ะ ข่าอ่อนๆนะคะ พริกนะคะ มะนาว หอมแดง ใบมะกรูด ตะไคร้ ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ต้นหอม เครื่องปรุงก็จะมี ผงปรุงรส น้ำตาล เกลือ น้ำปลา แล้วก็มะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักของเรานะคะ มาหั่นเตรียมไว้เลยนะคะ ค่ะ เราล้างแล้วนะคะ แล้วเราก็ มั่นใจเราก็เอาไปล้างอีกรอบก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะหั่นเลยนะคะ หั่นพอดีนะคะ ค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้เลยนะคะ ต้มยำข่าไก่ไม่มีอะไรนะคะ ก็มันจะทำมันเหมือนเหมือนเหมือนค่ะ ต้มยำที่เรากินนะคะ ต้มข่าไก่ หั่นข่านะคะ ข่าอ่อนนะคะ เราก็เอามาฝานนะคะ เอามาหั่นนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้เลยนะคะ ตะไคร้นะคะ ค่ะ หัวหอมแล้วก็ผ่าครึ่งเอาก็ได้นะคะ ค่ะ เขาก็จะทำให้น้ำซุปของเราหวานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีรสชาติหอมนะคะ เราจะผ่า ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเราไม่หั่นนะคะ เราฉีกเอานะคะ ฉีกเลยนะคะ ฉีกแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะฉีกไปจนเสร็จเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เห็ดของเราแค่ผ่าครึ่งนะคะ พริกเราหั่นไปเลยนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเผ็ดมากเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาสัก สามสี่ เม็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราค่ะ เสร็จแล้วเราพักไว้เลยนะคะ ค่ะ เราได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะฝานมะนาวนะคะ ฝานมะนาวนะคะ ไว้เลยนะคะ ค่ะ วัตถุดิบของเราได้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำต้มข่าไก่กันเลยนะคะ ค่ะ เราตั้งเตานะคะ ติดไฟรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเรามาลงต้มก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้ของเราลงมา ลงมาเลยนะคะ ลงใส่ในหม้อเลยนะคะ ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หอม หอมแดงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไก่ลงใส่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไก่ของเรานะคะ ลงไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มไก่ของเราให้สุก เนื้อไก่ของเราให้สุกก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสชาติเลยนะคะ ค่ะ เราจะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ อ่า ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใต้คลิปนะคะ เพราะว่าบางทีเราชิมแล้วมันอาจจะรสชาติจะยังไม่ ไม่ ไม่ได้นะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลนะคะ เกลือค่ะ มะขามเปียกนะคะ วันนี้เราใช้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องแช่ค่ะ เรารอ เรารอให้เครื่องปรุงนะคะ มันเข้า เข้า เข้ากันดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาใส่น้ำกะทิอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้ต้มของเรามันเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มมะนาวลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้กับ ต้มข่าไก่ของเรานะคะ ค่ะ ถ้ามันมีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองออกนะคะ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ เราก็จะ ใส่เห็ดของเราลงไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำกะทิของเรามาลงเลยนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ กลิ่นนี้หอมเลยนะคะ เป็นยังไงมั่งคะ กลิ่นหอมโชยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดสักนิดหน่อยนะคะ เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม เราจะใส่ผักของเราลงไปนะคะ ก็อันเป็นอันเสร็จนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราเอาผักของเราลงไปเลยนะคะ ต้นหอมกับขึ้นช่ายของเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ต้มข่าไก่ของเราได้แล้วนะคะ ให้มันได้สามรสเลยนะคะ คือเปรี้ยว มัน แล้วก็เค็มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟพร้อมกันเลยนะคะ ต้มข่าไก่ของเราเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ได้จบลงแล้วนะคะ ต้มข่าไก่ของเราหรือว่า Thai chicken coconut soup นะคะ ค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ หน้าตาดีดีอีกเช่นเคยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ถ้าหน้าตาดีๆ มันก็ต้องอร่อยใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อวานเรากินไข่นะคะ วันนี้เรากินไก่นะคะ คงจะไม่เป็นเกาหรอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะอร่อยสักแค่ไหน แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็อยากอยากจะอยากจะพูดนิดนึงนะคะ ว่าทำไมต้องดื่มน้ำ ก็เพราะว่าบางทีอ่ะคนเราอ่ะดูคลิปอาหารนะคะ บางทีก็อาจจะลืมที่จะดื่มน้ำนะคะ ยังไงนะคะ น้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกายนะคะ ยังไงเราดื่มน้ำผิวพรรณหรือว่าระบบขับถ่ายข้างในมันจะได้ดีนะคะ ถ้าดูคลิปที่มีแต่ชิมชิมชิมอาหารอย่างเดียวอ่ะ บางทีเราอาจจะลืมนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจิบน้ำไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ แล้วก็จะชิมนะคะ ค่ะ พูดมากพูดเยอะอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเบื่อค่ะ ค่ะ วันนี้เรามีน้ำนะคะ น้ำส้มค่ะ ไม่มีน้ำจากสวงสวรรค์ค่ะวันนี้ มีแต่น้ำส้มค่ะ <laughs> น้ำ ค่ะ เดี๋ยวจิบน้ำกันนะคะอืม อร่อยชื่นใจนะคะ กินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมต้มข่าไก่ของเรานะคะ ว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะ ค่ะ วันนี้เรามีข้าวสวยนะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อเอามาชิมนะคะ กับข่าไก่ของเรานะคะ นี่นะคะ ต้มข่าไก่น้ำขาวๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ ว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะ อืม อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ เว้ยที่ไหนนะคะ อืม เยี่ยมนะคะ หอมนะคะ หอมสมุนไพรของเรานะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ น้ำกะทินะคะ ของเรานะคะ อร่อยค่ะ ใช้ได้นะคะ น้ำแกงอร่อยมากๆเลยค่ะ เยี่ยมนะคะ มันจะมีรสเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยว แล้วก็มัน แล้วก็ออกเค็มนะคะ อร่อยนะคะ ทานกับข้าวสวยนะคะ ร้อนๆนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ เห็นไหมคะว่าอาหารไทยๆของเราอ่ะไม่ได้ทำยากเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ เมนูเมนูนี้นะคะ ชาวต่างชาติก็นิยมแล้วก็ชอบเหมือนกันนะคะ ค่ะ ยังไงก็ลองทำทานดูนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำให้ลูกๆกับสามีของเราทานนะคะ ค่ะ ความรักนะคะ ความ ความรักนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้หรือว่าดอกไม้นะคะ แต่ถ้าเราอ่ะไม่ ไม่ดูแลนะคะ สักวันหนึ่งต้นไม้หรือดอกไม้ของเรานะคะ ก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายลงไปนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถึง ถึงยังไงนะคะ เราก็หมั่น หมั่นพูดดีๆนะคะ พูดหวานๆกับสามีหรือว่าภรรยาบ่อยๆนะคะ เหมือน เหมือนอย่างพูดว่า เหมือนกับเราเริ่มรักกันใหม่ๆนะคะ เช่น I love you หรือว่า วันนี้คุณสวยนะ หรือว่ารัก ฉันรักคุณนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเหมือนอะไรเป็น เป็นแบบเลี่ยนๆนะคะ แต่ว่าบางทีนะคะ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ ก็อยากได้ยินคำหวานๆจากสามีหรือว่าภรรยานะคะ มันก็จะเป็นการดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าทำให้ต้นรักของเรานะคะ มันก็เจริญเติบโตแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาที่สวยงามนะคะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของ AJ Boon Family ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ AJ Boon Family หน่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ คลิปนี้ของ AJ Boon Family นะคะค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าดูแล้วเพลิดเพลิน ดูแล้วมีสาระหรือว่าดูแล้วเอ่อ เอ่อ โอเคก็ ก็ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามนะคะ ค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.